เราถ้าฉลาดเราควรที่จะ รีบ เข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รีบศึกษาวิธีที่เราจะมาใช้แก้ปัญหาเพื่อมาสร้างความสุขที่ถาวรให้กับเรา รีบทำเสียแต่บัดนี้ยังไม่สายไป แต่ถ้าไม่ทำ ก็อาจจะไม่ได้ทำไปเรื่อยๆเพราะมันจะติดเป็นนิสัยไปมันจะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆเอาไว้พรุ่งนี้ก่อน พอพรุ่งนี้ก็เหมือนกันเอาไว้พรุ่งนี้ก่อนมันก็ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจอวันตายเขาพอเจอวันตายที่มันผัดไม่ได้แล้วนี่ มันก็จะเสียใจร้องห่มร้องไห้เพียงอย่างเดียว ตอนนั้นก็สายเกินไปเสียแล้วนั้นอย่าปล่อยเวลามีค่าให้ผ่านไป รีบศึกษารีบปฏิบัติกันเถิดแล้วผลจะได้รับอย่างแน่นอนไม่มีอะไรมาห้ามเราได้เพศก็ห้ามเราไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายก็ห้ามเราไม่ได้เป็นนักบวชเป็นฆราวาสก็ห้ามเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่เพศอยู่ที่วัยอยู่ที่ว่าจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเท่านั้นเองจะศึกษาหรือไม่ศึกษาเท่านั้นเองดังนั้นถ้าอยากจะได้ผลก็ขอให้รีบศึกษารีบปฏิบัติกันเถิด แล้วผลจะเกิดขึ้นไม่7วันก็7เดือนไม่7เดือนก็7ปีอย่างแน่นอนเพราะนี่คือคำรับประกันของ พระพุทธเจ้าด้วยพระองค์เอง